รับรองว่าไม่เคยเจออะไรเด็ดขนาดนี้มาก่อน นี่คือ ชาเลนจ์ 100 ชั้นสุดอลเวง เตรียมพร้อมกับความสนุกสนานแบบไม่อั้น ลุย สนุกกันเชียว เกม candy หรรษา ฮะชนะแล้วอ่ะ รางวัลคือ <gasps> เค้กสุดปังอ่ะ <gasps> ฉันมาหรูหราหมาเห่ารอด หม่ำเลย อ้อม ว้าวใจเต้นแรง จะโดนแกงหรือเปล่านะ เตรียมตัว ปิ้ง แม่เจ้า candy tower สูงปรี๊ดอะ ยาวยืดยืด จะมาไม่เกลี้ยงเลยค่อยดู อุยตะ แล้วไงใครสน ดูนี่ใช่หูเปล่าทำได้แบบฉันหรือเปล่าล่ะ เอานะเพื่อนถ้าไม่ได้ก็บอกมาเถอะนะ อันนี้ลูกโป่งน้องหมาจากรูจมูกฮะเธอทำได้ไงอะไม่ละเกรงใจขอจิ้มเลยละกันนะอีแหวะไม่ งั้นนี่ ใหญ่นี่เขียนไปแล้วแน่ๆเลยให้ตายสิช่างเหอะ บับเบิ้ลโกความสามารถพิเศษมือยางยืด เลิศมากแม่ คนหรือว่าแม่นาคภาคขนมกันละปะเนี่ย <laughs> งานดี <laughs> ขอล่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นของฉัน <laughs> อร่อยฝุดๆเลยเหรอ หายไปไหนแล้ว ได้ปลิวไปซะ ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย แค่เดียวเองเนี่ยนะทำใจบุญน้อยก็เหนื่อยหน่อยนะ เฮ้ยให้ตายสิไม่ยุติธรรมอ่ะมัมละเจ้าหนูน้อยช็อกโกคาราเมลหวานฉ่ำเยิ้มเลย อร่อย อ้าว อย่าบอกนะว่า หมดแล้วให้ตายเซ ดูฉันซะก่อนอ๋อ อ่าฮะ ถึงเวลาของสุดเด็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วล่ะ Tower Choco Bar เรียงต่อกันให้สวยๆเลยภูมิใจอ่ะ ฝีมือฉันเอง โห คิดออกแล้วจะเอ๋ baby ขอสักสองเนี่ยจ้ะเพื่อนสาวสำเร็จ สุดปังอลังเวอร์เลย ฮ่าเรียบร้อย ถึงเวลาปฏิบัติการลับสุดยอด จะหม่ำแล้วนะจ๊ะสุดที่รักของฉันหยุดเวลาถึงเวลาแก้เผ็ด <laughs> ขี้งกดีนักใช่ไหมเอานั่นมาแล้วก็เอานี่ไปซะ เริ่ม รสชาติที่ไม่คุ้นเคย ซุปช็อกโกแลตร้อนๆเหรอเฮ้ยใหญ่บ้า จัดมาเลย สุดยอดขนมเหรอกรอบกรอบถึงใจโชคดีจริงๆเลยอะ แล้วทำไมเหลือแค่2 ชิ้นล่ะล้อกันเล่นหรือเปล่าให้ตายสิ1 ชิ้นก็มีค่างม หวังว่าคงไม่นะ โอ้ยโล่งใจ จะเทแล้วนะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มันล้ำเลิศประเสริฐสีสูงเฉียดฟ้าไปเลยสิเนี่ย ถึงเวลาเล่นของสูง บันไดมาแล้วจ้ะ หอ อ้อมโหทำได้ไงอ่ะ ถึงเวลาหันษา ขนไก่ จักรจี้จักรจี้ อย่ามาทางนี้สิ อุ๊ปส์ สาวๆเริ่ม คุณพระคุณเจ้าปราสาทโคล่าสุดปังอลังการน่ะ แลกกันไหม ได้ ล้อเล่น หยาบคาย เจอกันหน่อยแค่นี้ต้องชำระ โชคดีนะเจ้าเพื่อนสาวโอ้หน้าตาน่ารับทานนะ <laughs> เตรียมตัวให้ดี ไม่ ให้ตายสิการแข่งขันปิงปองสุดเพี้ยนเริ่มได้ แล้วเราก็จะได้เห็นดีกันแดนนี่เย็นจี๊ดอะไรเนี่ย ไม่ ระเบิดโซ่ซ่า ไม่น่ารอด <laughs> น่าขำเป็นบ้า พร้อมแล้วมาเลย <gasps> จุ๊บจุ๊บสวนหวาน ชิ้นเดียวอ่ะ เฮ้ยเหนื่อยอะ หอมหวานชื่นใจเต็มร้อยเชงเป้งความฝันเป็นจริงสักทีอะแม่จะฟาดให้เรียบเลย ส่งออกไป <laughs> ปังว่านี่มันรสมาก เริ่มจากไหนดีอะ ก็เลียให้หมดเลยสิ โดนใจ เดี๋ยว ลิ้นพันอะพันกันเป็นเกลียวแล้วอะ ไม่ ไม่ อะ พิงล่ะ ยาฮูห่วงคาวบอยเสร็จเรียบร้อย อย่าเลียนแบบนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> ลิ้นจอมพลัง จ้าฟุดฟุดเลยต่อแล้วกันนะจ๊ะมาเลยเพื่อนย่าขนม ขอฉันสักหน่อยไม่ได้เหรอพักก่อนก็ได้ ไงจ๊ะเพื่อนขอยืมนี่หน่อยนะลูกตุ้ม1,000 กิโล รับรองบันเทิง ฮะ ไม่มามาสิ ว้ายตาเถน ไม่เหลือเลยอะ อะไรเนี่ยนูเทลล่า size mini เหรอ เลิศ นั่นมันพิงเทลล่ารสใหม่ล่าสุด <laughs> ละมุนมากแม่ ฉันก็มีอะเอ๊ะเดี๋ยวกินแบบนี้มันธรรมดาเกินไป นี่เลยทำเล็บซะเลยสิ high fashion <laughs> ตายมันน่าหม่ำที่สุดเลยอะ ฟินว่า อร่อย ถึงเวลาอลเวงรีบกินสิเวลาจะหมดแล้วนะเหอไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยลุยลุยลุย เวลาเดินเร็วมาก เหรอ ยังมี challenge ลับซ่อนอยู่เหรอแกะสลักดาวก่อนเวลาจะหมด ให้ตายสิเฮ้ยเครียดแล้วนะเนี่ยเร็วเข้า เอ๊ะ ฮัลโหลช่วยด้วย เดี๋ยวขอคิดดูก่อน จัดไปเลยสิคะเดี๋ยวช่วยอีกแรงหนึ่งนะ เอาไป ขอบใจนะให้ตายพระพาสิ ไม่ได้ผลเนอะช่วยลูกด้วย เดี๋ยวอุตานี่คือบทลงโทษฝนช็อกโก ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว <laughs> ละเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เยลลี่ลูกตาเหรอ ไม่ยุติธรรมเลยลูกเดียวเองเนี่ยนะ แต่ก็น่ารักแต่มุตะมิที่สุดเลย รสชาติก็เด็ดดวงอะ หม่ำแล้วก็อยากจะหม่ำอีกนี่เพื่อน love ขอแบ่งหน่อยได้ปะ ไม่ ได้ ฮัลโหลแคทขอบ้างสิ เอานี่ไปสิไม่ งั้นอันนี้ล่ะ ขอบใจ <laughs> มาแล้วยะอะไรอยู่ด้านในอ่ะ หวังว่าจะเป็นของโปรดฉันนะ <gasps> ใช่เลย เหนียว นุ่มหนึบหนับ ฟินเวอร์ เอาอีก เอาอีก <gasps> โทษทีโทษที อะไรอยู่ข้างในอ่ะซอมบี้ เหรอแม่เจ้า ตาฉันอยู่ไหน ให้ตายสิรอตัวไปนะฝากไว้ก่อนนะพวกเธอ แล้วเจอกันนะสหาย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอ่ะหรือ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะเพื่อนๆ สนุกกันไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกริ่งช่องของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะ บาย <laughs>